ดอกเตอร์อัมพรพินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าตนได้ลงนามในประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรื่องนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง การมีส่วนร่วมโดยเปิดโอกาสให้หน่วยงานองค์กรและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการรับนักเรียนเพื่อให้กระบวนการรับนักเรียนมีความเป็นธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้สอง การสร้างโอกาสที่เป็นธรรมให้เด็กทุกคนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีโอกาสได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพตามความถนัดของแต่ละบุคคล สาม การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพมีกระบวนการทำงานที่รวดเร็วมีประสิทธิภาพมุ่งเน้นให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสในการเข้าเรียนอย่างทั่วถึงลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและ สี่ การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพมีการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลายสร้างความรับรู้ให้เกิดความเข้าใจและเชื่อมั่นสื่อสารข้อมูลเพื่อลดความขัดแย้ง ส่วนปฏิทินการรับนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ ระดับก่อนประถมศึกษารับสมัครวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับฉลากวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบตัวในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เงื่อนไขพิเศษรับสมัครวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง รับสมัครวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบคัดเลือกในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบตัวในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่ รับสมัครวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบคัดเลือกในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบตัวในวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพและโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภูมิภาคชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ รับสมัครวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบคัดเลือกวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศผลวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมอบตัวในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ